สวัสดีค่ะ วันนี้หม่าม้าและน้องเนื้อเพชรนะคะ อยู่ที่จังหวัดระยองค่ะ เรามาเที่ยวกันที่หาดแสงจันทร์นะคะ ตอนนี้เรากำลังเล่นทรายกันอยู่ค่ะ บรรยากาศดีมากเลยค่ะ ช่วงนี้ก็คืออากาศเย็นๆนะแดดเนี่ยกำลังอ่อนๆนะคะ เด็กก็จะมาเล่นน้ำเล่นทรายกันเยอะเลยค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาตามหาไดโนเสาร์กันนะคะ หม่าม้าได้ทำการซ่อนไดโนเสาร์ไว้แล้ว เดี๋ยวเราจะให้น้องเนื้อเพชรนะคะ หาไดโนเสาร์กันค่ะ ว้าว มาเพชรมาเร็วมาช่วยกันหาไดโนเสาร์เร็ว ไดโนเสาร์อยู่ตรงไหนนะ มาช่วยมาม่าหาไดโนเสาร์ก่อนเร็วเพชรตรงไหนนะ มีไดโนเสาร์ไหมดูสิ ช่วยกันเร็วหุยมาม่าเจอหนึ่งตัวแล้วมาดูสิมาดูสิมาดูตรงนี้ที่ใครเนี่ย โอ้ใช่หรือเปล่า
ใช่
โอ้ย ไดโนเสาร์ ไดโนเสาร์ ใช่ไหมตักขึ้นมาเร็ว ตักขึ้นมา อุ้ยมีหัวแล้วใช่ไหม
ใช่
ตักออกมาเร็วตักออกมาเร็วอุ้ยหยิบออกมาเร็ว หยิบออกมา ว้าวหนึ่งตัวเร็วอ้าววางตรงนี้วางตรงนี้เร็วเอาขุดอีกเร็วหาไดโนเสาร์
ไอ้ชอบเพชร
ไดโนเสาร์เพชรอยู่ตรงไหนนะ ไดโนเสาร์อยู่ตรงไหนนะ
เพชร
ช่วยกันแล้วช่วยกัน อยู่ตรงไหนนะเจอหรือยัง
ล่าง
อยู่ข้างล่างเหรอ
นี่ใช่ใช่
ใช่ใช่มีหรือเปล่านะ
ใช่
โอ้ยอยู่ตรงไหนนะ
ขาว
ภูเขามาดูซิดูซิอยู่ตรงไหนนะ
มี
มีไหม ว้าย <laughs> โอ้มีไหมเนี่ยหาไม่เจอเลย ฮะ อุ้ยอยู่ตรงไหนนะ
สูงชาย
ตรงไหนนะตรงไหนนะ
ใช่ใช่
ใช่ไหม
ไม่ใช่
อุ้ย
อยู่
ตรงนี้หางอะไรอะ หางอะไร
ของป๊าป๊า
หางป๊าป๊าเหรอ ป๊าป๊า ช่วยป๊าป๊าหน่อยช่วยป๊าป๊าเร็วเฮ้ยช่วยป๊าป๊าหน่อย เอาหาอีกแล้วหาอีกแล้วมีอีกตัวหนึ่ง โอ้ เพชรอยู่ไหนนะ อุ้ยนี่มาม่าเจออะไรอะ นี่อะไรอะ โอ้ย เฮ้ยของใคร ของเพชร อ่ะขึ้นมาแล้วช่วยกันช่วยกันเร็วช่วยกันช่วยกัน อ่ะช่วยกันเร็วช่วยมันหน่อยเร็วช่วยหน่อยเร็วช่วยหน่อย ดึงออกมา อ้าวเคาะหน่อยเคาะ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 โอ้โห ช่วยไปพี่กี่ตัวแล้วเนี่ยมาดูสิ โอ้ ช่วยได้กี่ตัวแล้ว นี่ช่วยได้กี่ตัวแล้วเนี่ย ตัวนี้ของใครสีม่วงของใครของเพชรตัวนี้ของใคร
มาม่า
ตัวนี้ของมาม่า แล้วตัวสีเขียวของใคร
ป้า
ของป๊าป๊าสู้กัน ว้าวว้าวว้าวหายไปไหนมาเนี่ยไปไดโนเสาร์ไปไหนมานะ ไดโนเสาร์ไปไหนมานะ ว้าว
ขาว
มาดูสิอีกกองหนึ่งมีตัวอะไรนะ อีกกองหนึ่งมีตัวอะไรนะ นี่นี่นี่ดูสิในนี้มีอะไร
นี้
ในนี้มีอะไรตักดูสิ
มาม่า
ตัวอะไรอุ้ยอะไรเหลืองๆอ่ะ ตัวอะไรอ่ะ
เจ้า
เต่ามาอยู่ในนี้ได้ไง
ยังไง
ว้าว
อยู่
นี่นี่นี่อ่ะเพชรทำเพชรคว่ำ อ่ะตบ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 ทางนี้วางตรงนี้วางตรงนี้วางตรงนี้ ปุ๊บดูสิตบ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  อ่ะยกขึ้นยกขึ้น ว้าวได้ไหม ได้หรือเปล่าว้าวอ้าวใครเหยียบเต่าเด็กคนไหนเหยียบเต่า เด็กคนไหนเหยียบเต่า ตุ๊บ เดี๋ยวมาม่าทำบ้านให้นะเพชรทำเต่าไปก่อนนะมาม่าทำบ้านให้นะ ทำบ้านให้เพชรก่อนนะทำบ้านให้ไดโนเสาร์เนี่ยมาม่า รอแป๊บนึงนะนี่มาม่าทำกั้นไดโนเสาร์ไว้เลยไม่ให้ไดโนเสาร์ออกแล้ว ไดโนเสาร์อยู่บ้านอยู่ในบ้าน อยู่ไหนอยู่ในบ้านแล้วเข้าบ้านแล้วไดโนเสาร์เข้าบ้านแล้ว
ผู้ชม
ไดโนเสาร์เพชรเข้าบ้านป๊าป๊าล่ะ ป๊าเข้าบ้านไหม ป๊าเข้าบ้านด้วยอันนี้เข้าบ้านด้วย ปุ๊บ อันนี้บ้านอีกหลังหนึ่งบ้านอีกหลังหนึ่งบ้านอีกหลังนี่เน่บ้านอีกหลังหนึ่งอันนี้บ้านใคร บ้านใครหลังนี้บ้านใคร
เหมือนเพชร
บ้านเพชรบ้านเพชรบ้านเพชร บ้านเพชรใช่ไหม
มัน
นี่บ้านเพชรอยู่ตรงนี้ นี่บ้านป๊าป๊าใช่ไหม ว้าว
มันพังแล้ว
อ้าวใครทำบ้านพังแล้ว
เธอทำ
เพชรทำเหรอ เอามาทำปูให้ดีกว่าปู
ไม่ทำไม่บ้า
ทำปูหรือเปล่า
ไม่ใช่
มันใหญ่ไปหรือเปล่า
ไม่ไป
ฮะมันไม่ไปเหรอ
เด็กไป
มันเล็กไป ทรายมันเป็นน้ำมันเปียกไปมันต้องทรายแห้งๆหรือเปล่า แย่แย่แย่ลงไป
เย่เย่
แย่แย่ลงไป
เย่ไป
แย่ลงไปแย่ลงไปลงยัง
ลง
ไม่ลงเลย ว้าวลงหรือยังลงหรือยัง
มันไม่เฉา
ไดโนเสาร์ไปหยิบไดโนเสาร์อะ เฉามา ว้าวดูสิเบสมีเต่าหลายตัวเลย มีปูด้วย
ไอ้ตับปู
จะตักปูปูมีไหม หนึ่งสองสาม ว้าวนมใช่ไหมเนี่ยกินนมเลย
ไม่ใช่
อะไรอ่ะ
ใช่
ฮะชาย
ใช่ญี่ปุ่น
ฮะ
ยังไม่ใช่
ฮะหนึ่งสองสาม ว้าว
ไม่ยังไม่ใช่
อะไรอ่ะคืออะไรอ่ะมันคือทรายเหรอ
ใช่ ใช่ไม่ใช่
อ้าวกินอะไรดีนะเพชรจะกินอะไรอ่ะมาทำให้
นม
นมหมอกินนมมานะนมมาแล้วนะหนึ่งสองสามกินเลยอ้ำอ้ำอ้ำ
ไม่ใช่
กินเต่าไหมกินเต่าหรือกินปูกินอะไร
เอาปลา
กินปลาเอาปลามาทำปลาให้เพชรจะกินปลาแล้วนะ
เต่า
อ้าว
ไม่ใช่เต่า
เต่าไหม ปลามาแล้วปลาปุ๊บ อ้าวกินปลาเลยอ้าวตักกินปลาช้อนตักกินปลา ตักปุ๊บอ้าวอ้ำอ้ำอ้ำ
ไม่ได้
กินไม่ได้ เอาปูด้วยปูด้วย
เต่า
เต่า
ทำปู
ว้าวกินปูเลยนี่แน่มีปูด้วย
เต่าเต่ายังมา
เต่าเต่าของมาม่า เต่าไหน ไหนเต่าของมาม่าไหนเต่าของเพชรอะ เต่าของเพชรไปไหนแล้วอะ เต่าของเพชรอยู่นี่เต่า
เฮ้ย
ว้าย เอามาขุดหลุมเลยว่ะเอาขาเพชรไปฝังไว้ได้ไหม
ไม่
นวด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 
ไม่มียอด
ขาหายนี่ทำขาหายให้ทำขาหายป๊าป๊าช่วยด้วยขาหาย อ้าวอยู่นี่เหรอมือมาม่าหายแล้วนะ อ้าวช่วยด้วยมือหาย ช่วยด้วย ขุดทรายให้หน่อยเร็วมือหาย อ้าวมาม่าหายไปแล้วอ่ะ มือหาย หายหรือเปล่าอุ้ยอะไรนี่อะไรใต้ทรายอ่ะ อุ้ยอะไรขยับอ่ะดูสิดูสิอะไรว้าย เอาใหม่เอาใหม่ฝังใหม่ฝังใหม่ อ่ะช่วยกันกบช่วยกันกบ ช่วยกันกบสิ ช่วยกันกบสิ อุ้ยมันขยับได้อะไรอยู่ข้างใต้เนี่ยอะไร
หมา
มาม่าอยู่เหรอว้า
ปุด
เอาใหม่เอาใหม่
มือ
เอาเพชรมั่งเพชรมือเพชรมั่ง อุ้ยขยับขยับขยับมือขยับนิ้วขยับนิ้วอุ้ยอุ้ยตัวอะไรอยู่ใต้ทรายอะปูหรือเปล่า อ้าวเพชรเหรอ เห็ดนี่นะไม่ใช่ปู
เพชร
เพชรนะมาม่าผม ดูสิอุ้ยขยับแล้วอะไรตัวปูหรือเปล่า
ไม่ใช่
แล้วอะไรอ่ะ
มื
ว้าวดูดิช่วยด้วยช่วยมาม่าด้วย
อเพชร
ว้า เอามือเพชรมือเพชร
มือเพชร
มือเพชรมือเพชร เอาขยับขยับอุ้ยตัวอะไรอ่ะตัวอะไรอยู่ข้างในใต้ทราย
เพชร
ใช่ปูหรือเปล่าแล้วตัวอะไร อ้าวนี่ไง ดูสิรูปูหรือเปล่ารูอะไรอ่ะ อ้าวรูอะไรอ่ะ
อยู่เพชร
รูเพชรเหรอ อุ้ยขยับขยับขยับนั่นไงมันขยับไปแล้ว เฮ้ย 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 มีหรือเปล่า
อยู่
รูอะไรอ่ะ
เพชร
รูเพชรแต่มาม่าปูเข้าไปใส่ได้ไหมดูสิทำรูดิทำรู มาทำรูนะให้ปูบ้านปูบ้านปู
มือ
อ่ะเดี๋ยวทำอุโมงค์ก่อนบ้านปูบ้านปู อ่ะปูเข้าไปนอนในบ้านแล้ว อุ้ย
เต่า
เต่าเข้าไปนอนได้เหรอนอนได้เปล่า
ได้
อ้าวเต่าตัวเล็กดีกว่าเต่าตัวใหญ่ไม่ได้ โอ้ยเข้าบ้านแล้วเข้าบ้านแล้ว
เล็ก ช้างมามา
มีไม้บ้านปูอ่ะ หายหรือเปล่า หายไหม
ตาไห
อะไรหาย
ตา
ฮะ
ไห
หายไปไหนอ่ะ หายไปไหน
บด เรา
ฮะ
เต่าไหไม่ไหน
นี่ไงเต่า เต่าอยู่นี่สองตัวเลย
เต่าเพชร
เต่าเพชร
เต่า หมา
เต่ามาม่า เฮ้ยอะไร เฮ้ย
A few moments later.
ใครอยากเล่นน้ำยกมือขึ้น ใครอยากเล่นน้ำยกมือขึ้นอยากเล่นน้ำหรือเปล่าเนี่ยเพื่อนเล่นน้ำเต็มเลยนู่นเพื่อนเล่นน้ำเต็มเลยเล่นไหม เล่นหรือเปล่ามีชูชีพไหม ชูชีพอยู่ไหน เฮ้ยอะไร ไหนอ่ะ มีเปล่ารู้ปูอ่ะ ไหน มีเหรอ จริงหรือเปล่า ไหนดูสิกระเป๋าไม่เห็นเลยชี้กระเป๋าดูป๊าป๊าตรงไหนชี้ตรงไหนชี้อยู่ตรงไหนรูปูอ่ะ อยู่ตรงนี้เหรอจริงหรือเปล่า จริงด้วยเหรอไหนชี้ให้ป๊าป๊าดูก่อนมาดูดิอยู่ตรงไหน มีจริงๆไหม จริงๆเหรอโห
จริงเหรอ อุ้ย
มีปูจริงๆด้วย
จับให้น็อตกินดีกว่าอย่างงี้ทำข้าวผัด
โอ้ มาเร็วใส่ชูชีพแล้วใครจะเล่นน้ำบ้างเนี่ย
ปู เอาแล้
แปลงร่าง
ว
ว้า
โอ้โห วิ่งเลย ลงแล้ว
ว ว้าว ว้าว ว้าวสนุกไหม สนุกไหม ยังไม่ถึงอย่ายืนเข้ามาข้างในเร็ว เร็วเร็ว ไม่ไหวออกไปไม่ไหวออกไปมานี่
โอ้โห
มาไหว้มาหามาม่าหน่อยเร็ว
สุดยอดไปเลย
ว้าวว้าว
ดูเพื่อนเต็มเลยนะเพื่อนเต็มเลย เพื่อนเต็มเลย
สายมันดูดสายมันดูด เอามือมาช่วยเราช่วยกัน ว้าวว้าวไหวหรือเปล่า อุ้ยมีหอยด้วยหอยหอยหอย นี่หอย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 ใช่ไหมเนี่ยหอยเนี่ยหอย จับได้หรือเปล่า ว้าวไปแล้ว ว้ายหายไปแล้ว อ้าวหายไปไหนแล้ว หายไปไหนแล้ว วาย วาย จับได้ไหมจับได้ไหมจับได้ไหมเอา เจ็บขาไปตรงนู้นไปตรงนู้นดีกว่าขยับไปอีกหน่อยป๊าป๊าตรงนี้เจ็บขามีหิน ว้าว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 
โอ้โห
เอาเร็วเร็วเร็ว
เยอะ
มาแล้วมาแล้วเอาน้ำขึ้นแล้วลงไปลงไปลงไป
มามานั่ง
ชวดมาแล้ว
ชวดมาแล้วชวดมานี่เร็วชวดมาหาเพชรหน่อย
ชวดมาแล้ว
เดินมาเร็วเดินมาหาชวดเร็ว เดินมาเร็วเดินมาหาชวดเร็วชวด หลบเร็วมาอีกแล้วเนี่ย มาแล้วมาแล้วมาแล้วแขนขึ้นไปอีก เอาบอกกับป้าน้ำทะเลเป็นยังไงมั่ง
เค็มไหมลูก
เค็ม
เค็มไหมลูก
เค็ม <laughs> สนุกไหมคะ
โอ้แล้วสนุกไหม
อ้าวไม่สนุกก็วิ่งลงมาทำไมอ่ะ
อ๋อ
ปูไม่มีเลย
มีไหมมีไหมที่ขามีไหม มีไหม เอ๊มีปูไหมนะ
มีหรือเปล่ามีรูปูไหม มีหรือเปล่า หุย
นิ้วเยอะ
นิ้วเลอะ
หนูกลัว
ไหมมีไหม
สนุกไหมคะสนุกน้ำทะเลเป็นยังไงบ้างคะเค็มวันนี้เนื้อเพชรกับมาม่าต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายอย่าลืมกด subscribe กดถูกใจให้ด้วยนะคะ แชร์ให้ด้วยค่ะ
สับ
ถาม
ใช่
ใช่
เย้ เย้ เย้
เยี่ยมเลยโอเค เอาลากไปเร็วลากไปลากไป มาเร็วมาเร็วมาเร็ว ลากมาลากมา